รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง นายรวิภาสวันตา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวโคก วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบัวโคก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดสี่ หมู่ที่สี่ ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ สี่ บ้านบัวโคก หมู่ แปด บ้านบัวโคกใต้ หมู่ สิบสี่ บ้านบัวโคกใหม่ และหมู่ สิบห้า บ้านหนองบัวงาม โรงเรียนบ้านบัวโคก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสอง คน ภายใต้การบริหารงาน นายรวิภาสวันตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวโคก มีนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล จำนวน สามสิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้าสิบสอง คน โรงเรียนบ้านบัวโคก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ได้แก่ข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา โดยการจัดทำบัตรการกุศล เพื่อจำหน่ายหารายได้สมทบทุนเข้ากองทุนอาหารกลางวันนักเรียนขยายโอกาส และยังได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาของรางวัลจากเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ผลการพัฒนาเด็กประถมวัย มีภาพรวมการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ ซึ่งเด็กได้รับการจัดประสบการณ์ที่ครอบคลุม พัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผลการพัฒนาผู้เรียนขั้นพื้นฐาน มีภาพรวมการประเมินในระดับดีเลิศ ผู้เรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมความสามารถและสนับสนุนด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ได้จัดประชุมเพื่อสร้างแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา อีกทั้งยังพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนได้ทันต่อเหตุการณ์ และเรียนรู้ได้จากบริบทโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านบัวโคก จะทำการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งครูผู้สอนได้จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติได้จริง อีกทั้งยังใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเป็นอีกหนึ่งกระบวนการการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ อีกทั้งผู้บริหารมีนโยบายนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน ภาคเรียนละสองครั้งในทุกระดับชั้น ผลการแก้ไขปัญหาภายในโรงเรียน หนึ่ง ปัญหาการขาดแคลนทุนทรัพย์ในการจัดอาหารกลางวันของนักเรียนขยายโอกาส จึงได้จัดทำโครงการบัตรการกุศลขึ้น เพื่อจัดจำหน่ายหารายได้สมทบทุน เข้ากองทุนอาหารกลางวันนักเรียนขยายโอกาส และในปัจจุบันนักเรียนขยายโอกาสได้รับการจัดอาหารกลางวันที่เพียงพอ และถูกหลักโภชนาการ สอง การแก้ไขปัญหาของนักเรียนไม่มาเรียน มีการแก้ไขโดยร่วมกับครูที่ปรึกษา จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อปรึกษาหารือกับผู้ปกครองในการหาแนวทางแก้ไข และหาทางออกร่วมกัน รวมถึงการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านสติปัญญา เพื่อหาแนวทางและมาตรการด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง สาม การแก้ไขปัญหานักเรียนเรียนดีแต่ยากจน สำหรับนักเรียนขยายโอกาส โดยการจัดหาทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อให้นักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้มีโอกาสในการศึกษาต่อ สี่ การแก้ไขปัญหานักเรียนขาดแคลนทุนการศึกษา ทางโรงเรียนได้ทำการคัดกรองนักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านบัวโคกทุกคนอย่างทั่วถึงและถูกต้องตามกระบวนการ ผลงานดีเด่น ผลงานด้านการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านบัวโคก ได้รับรางวัลจำนวน สิบ รายการ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในการแข่งขันคณิตคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านบัวโคก ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพดีเยี่ยม จากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ในการแข่งขันโครงงานคุณธรรม เรื่องจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน จากโครงการเยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ครูโรงเรียนบ้านบัวโคก นางสาวรุ่งอรุณธงยศ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลครูดีศรีบึงกาฬ เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานด้านอื่นๆ โครงการน้ำดื่มสะอาดโดยทางโรงเรียนบ้านบัวโคก มีระบบการผลิตน้ำดื่มของโรงเรียนที่สะอาดและได้มาตรฐาน โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสุภานิมิตแห่งประเทศไทย โครงการปลูกผักไฮโดรโปนิก ซึ่งทางโรงเรียนบ้านบัวโคกได้รับการสนับสนุนงบประมาณในโครงการปลูกความรู้ด้านการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนจากธนาคารธกส การมีส่วนร่วมในกิจกรรมตามโอกาสพิเศษต่างๆ ที่ทางวัดและชุมชนจัดขึ้น โรงเรียนบ้านบัวโคก ได้นำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าร่วมกิจกรรมเปิดโลกทัศน์นอกห้องเรียน ตามโครงการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ณ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย และได้นำตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมพลังคลังปัญญา เตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน มาณโอกาสนี้